แน่ใจนะว่านายสามารถจำกฎทั้งหมดได้อะ เจ้านายของผมพูดขึ้นในตอนที่เขากำลังเก็บของกลับบ้าน แน่นอนครับผม มันอยู่ในนี้หมดแล้ว ผมพูดพร้อมกับชี้นิ้วไปที่หัว เขาพยักหน้าให้ผม แล้วก็เดินออกไปจากประตูสำนักงานเล็กๆ เพื่อที่จะกลับบ้าน แต่ผมคิดว่าเจ้านายของผมพูดน้อยไปหน่อย นี่เป็นเดือนแรกของผมในฐานะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สุสาน ที่นี่มันใกล้กับหอพักของผม และผมเพิ่งจะออกจากวิทยาลัยเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว นี่มันเป็นงานที่น่าเบื่อมาก การนั่งดูกล้องรอบๆสุสานเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ มันน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ใช่ มันน่าตื่นเต้น ผมต้องการเงิน และนี่คืองานที่จ่ายเงินให้ผมดีที่สุด เท่าที่ผมจะสามารถหาได้ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ ในใบปลิวมันบอกเอาไว้แบบนั้น ผมคิดว่าเขาน่าจะต้องการหาใครสักคนมาทำงานอย่างด่วน ดังนั้นผมก็เลยใช้โอกาสนี้รีบสมัครในทันที แล้วผมก็ได้รับการจ้างงานในวันนั้นเลย ผมยังไม่เคยรู้จักชื่อคนที่จ้างผมเลยด้วยซ้ำ และเมื่อผมเข้ามาทำงานในวันแรก เจ้านายของผมไม่ได้อบรมอะไรให้ผมเลย มันไม่มีสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ มันมีเพียงแค่กฎ กฎเก้าข้อที่ผมจะต้องปฏิบัติตาม และจะต้องท่องจำมันเอาไว้ก่อนคืนวันฮาโลวีน กฎเหล่านี้จะต้องปฏิบัติตามในคืนฮาโลวีนเท่านั้น เขากล่าว คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ ตามวิธีที่พวกเขาบอกคุณ ถ้าคุณทำผิดแค่นิดเดียว ไม่สิ คุณจะไม่ทำผิดพลาด เพราะผมเชื่อว่าคุณจะต้องทำตามกฎนี้แบบคำต่อคำ ผมมองเขาและสับสนเล็กน้อย เพราะมันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลย ถึงผมจะยังงงๆ ผมก็ดึงโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็เริ่มบันทึกเสียง เพื่อให้เขาได้บอกกฎกับผม เมื่อเขาบอกผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผู้ชายคนนี้แม่งบ้าชัดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงไม่มีใครอยากทำงานที่นี่ ผู้ชายคนนี้แม่งบ้าจริงๆ ผมรู้ รู้ว่าทุกที่มีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้องปฏิบัติตาม แต่ที่นี่มันกำหนดกฎบ้าๆสำหรับคืนฮาโลวีนเท่านั้นเหรอ ผมเดาว่าพวกคุณคงจะไม่รู้หรอกว่าผมรู้สึกยังไง จนกว่าจะได้ฟังกฎที่เขาให้ไว้กับผม แล้วผมจะบอกกับคุณแบบคำต่อคำ ตามที่เขาได้บอกผมเป๊ะๆ กฎข้อที่หนึ่ง ในคืนฮาโลวีน โปรดมาถึงที่ทำงานเวลาสองทุ่มครึ่ง ไม่ช้าและไม่เร็วไปกว่านี้ อย่าเดินเข้าประตูจนกว่าจะถึงเวลาสองทุ่มครึ่ง ได้โปรดเพื่อความรักของพระเจ้า กฎข้อที่สอง ให้คุณอยู่ภายในออฟฟิศจนถึงเวลาสามทุ่มสิบห้า ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด จัดการตัวเองให้เรียบร้อย และห้ามตรวจกล้องวงจรปิดในเวลานี้ ฉันจะปิดมันเอาไว้ก่อนที่คุณจะไปถึงที่นั่น ดังนั้นมันจะไม่มีสิ่งใดล่อใจให้คุณแอบดู นี่อาจจะเป็นกฎที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่ง ถ้าหากคุณพบว่าจอภาพมันเปิดขึ้นมาเอง อย่าไปมองมันเช่นกัน และไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเผลอไปมองมันเข้า และเห็นว่ามันกำลังฉายภาพที่โซน A ของสุสาน ให้คุณปิดไฟในออฟฟิศซะ แล้วก็ไปซ่อน แต่ถ้ามันฉายให้เห็นโซน B หรือว่าโซน C และคุณเผลอไปมองมันเข้า ทางเลือกเดียวของคุณคือวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ขอให้คุณโชคดีกับกฎข้อนี้ และเพื่อทำทุกอย่างให้ง่ายขึ้น คุณอาจจะคลุมจอภาพด้วยแจ็คเก็ตหรือว่าผ้าห่ม เพราะคุณคงไม่อยากจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ในคืนวันฮาโลวีนหรอก กฎข้อที่สาม หลังจากเวลาสามทุ่มสิบห้านาที คุณจะมีเวลาสามสิบวินาทีในการออกจากออฟฟิศ เปิดประตูทิ้งไว้ มันเป็นไปได้ที่คุณจะเดินผ่านร่างร่างหนึ่งที่ดูสูงผิดธรรมชาติ และมันจะไม่มีใบหน้า นี่ไม่ใช่ชุดฮาโลวีน มองไปที่ตาเขา และคุณต้องบอกเขาว่า ราตรีสวัสดิ์ หากเขาไม่ตอบสนอง ให้คุณเดินไปลาดตระเวนที่สุสานต่อ แต่ถ้าเขาพูดอะไรขึ้นมา คุณจะต้องยืนนิ่งๆ ห้ามขยับแม้แต่นิดเดียว เขาอาจจะเดินไปรอบๆคุณ แต่ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ จนกว่าเขาจะพอใจ เขาควรจะเดินออกไปโดยที่ไม่เกิดอะไรขึ้น และเขาจะเข้าไปในสำนักงาน แล้วก็ปิดประตูเสียงดัง กฎข้อที่สี่ คุณจะต้องไปยังโซน A และเมื่อคุณตรวจสอบที่โซน A นี้ คุณจะเห็นหลุมศพที่มีชื่อว่า เจมส์ อาร์ แฮกนีย์ มันจะถูกขุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ อย่า และฉันหมายความว่าอย่าไปสนใจสิ่งที่อยู่ในรูหกฟุตบนพื้น คุณจะไม่มีชีวิตกลับไปทำงาน ถ้าหากคุณมองลงไปในหลุมนั่น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ แค่เดินไปที่โซน B และอย่าหันหลังกลับมามอง กฎข้อที่ห้า ทันทีที่คุณกำลังจะข้ามสะพานจากโซน A ไปยังโซน B คุณจะสังเกตเห็นร่างเงาจำนวนหนึ่งที่ยืนอยู่รอบๆต้นโอ๊กขนาดใหญ่ ทางด้านซ้ายมือของสะพาน โปรดตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณให้ดี คุณต้องมองหาร่างที่สวมหมวกทรงสูงสีดำ และเมื่อเจอเขาแล้ว ให้คุณเดินไปที่ข้างหลังเขา และถามว่า ผมชัดเจนใช่ไหม หากคุณได้ยินเสียงที่ดังมาจากในหัวพูดว่า ใช่ คุณสามารถไปยังโซน B ได้ แต่ถ้าหากคุณไม่ได้ยินอะไรเลย คุณจะต้องรอ คุณสามารถดูในส่วนนี้ได้ แต่ฉันแนะนำให้คุณละสายตามันซะ เชื่อฉันเถอะ คุณจะไม่ได้รับบาดเจ็บที่ร่างกายหรอกหากคุณดูมัน แต่ฉันไม่รับประกันนะ ว่าทางจิตใจมันจะเกิดอะไรขึ้น กฎข้อที่หก เมื่อคุณทำสำเร็จแล้ว ให้ไปต่อในส่วน B คุณสามารถเดินไปรอบๆได้ และทำสิ่งที่คุณมักจะทำในทุกๆคืนที่นี่ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องรู้คือ คุณจะต้องอยู่ในโซนนี้จนถึงสี่ทุ่ม ตอนนี้น่าจะเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มสี่สิบห้า คุณจะได้ไม่ต้องรอนาน และเมื่อถึงเวลาสี่ทุ่ม ให้คุณไปต่อได้ กฎข้อที่เจ็ด หลังจากที่คุณเดินออกมาจากโซน B คุณจะสังเกตเห็นอุณหภูมิที่นี่มันแปลกประหลาด และจะมีการเปลี่ยนแปลงของแสง และเวลาจะกระโดดไปถึงตีสอง อย่าตกใจ และห้ามรับโทรศัพท์ของคุณเด็ดขาด โทรศัพท์ของคุณจะดังตลอดเวลา ทันทีที่เสียงมันเริ่มดังขึ้น คุณจะต้องยืนนิ่ง นิ่งจนกว่ามันจะหยุด มันจะถูกโทรมาจากพ่อ แม่ พี่น้อง หรือว่าแฟน แทบจะทุกๆคนที่คุณนึกออก คุณจะต้องไม่รับสายเหล่านี้ มันไม่ใช่พวกเขาที่โทรมา จริงๆแล้วมันคือผู้ชายที่คุณเห็นก่อนหน้านี้ ชายที่ไม่มีใบหน้า เขาจะพยายามล่อให้คุณกลับมาที่ออฟฟิศ คุณจะต้องอยู่ห่างออฟฟิศนั้นไว้ จนกว่าฉันจะบอกให้คุณกลับไป โทรศัพท์ของคุณจะหยุดส่งเสียงหลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งมันน่าจะหายไปประมาณเวลาตีสองสามสิบนาที แล้วคุณจะสามารถไปส่วนต่อไปได้ กฎข้อที่แปด คุณจะสังเกตเห็นเวลากระโดดอีกครั้งหนึ่ง มันจะข้ามไปที่ตีสี่สามสิบนาที แต่ถ้าหากเวลายังคงบอกว่าตีสองสามสิบนาที หลังจากที่โทรศัพท์หยุดดัง แสดงว่าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหา ผมขอโทษด้วย คุณไม่สามารถทำอะไรได้ที่นี่ คุณน่าจะทำผิดพลาดในบางจุด ถ้าคุณมาลงเอยแบบนี้ แต่ถ้าทุกอย่างยังคงปกติดี ให้คุณตรวจสอบโซน ซี ให้เสร็จ และคุณจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับผู้หญิงที่มีเลือดเลอะไปทั้งตัว เธอจะมาเพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณ เธอจะถามคุณว่าลูกของเธออยู่ที่ไหน อย่าตกใจ ไม่ว่าเธอจะตะโกนดังแค่ไหน บอกเธอไปว่าคุณจะหาลูกให้เธอ และคุณจะไปเจอเธอนอกสุสานอีกสิบนาที เพื่อให้เธอไปรออยู่ที่นั่น และเมื่อเธอวิ่งไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับคุณ นั่นคือวิธีที่คุณจะรู้ได้ว่า คุณได้หลอกเธอสำเร็จแล้ว คุณจะพบกับผ้าเช็ดตัว และผ้าคีริ้วเปื้อนเลือดเป็นจำนวนมาก มันจะอยู่รอบๆโซน ซี นี่คือการบำรุงรักษา อย่างเดียวที่คุณจะต้องทำก็คือ แค่หยิบมันขึ้นมา แล้วก็ทิ้งมันลงในถังขยะที่อยู่ใกล้คุณที่สุด กฎข้อที่เก้า หลังจากที่คุณเสร็จสิ้นภารกิจสุดท้ายนี้ คุณจะต้องรีบวิ่งกลับไปที่ออฟฟิศของคุณให้เร็วที่สุด มองตรงไปแค่ทางที่ไปออฟฟิศ และอย่าหันไปไหนทั้งนั้น เพราะคุณจะได้ยินชื่อของคุณ ถูกเรียกจากเสียงที่คุณคิดว่าคุณจำได้ คุณแค่วิ่งต่อไป และเมื่อคุณไปถึงออฟฟิศ คุณจะเห็นชายไร้หน้าออกมาจากออฟฟิศ เวลาตอนนี้น่าจะประมาณตีห้า เขาจะหยุดคุณและพูดว่าทำได้ดีมาก แล้วก็พยักหน้าให้คุณ จากนั้นให้คุณค่อยๆเดินเข้าไปที่ออฟฟิศ แล้วก็ปิดประตู สำหรับเวลากะที่เหลืออยู่ คุณสามารถตรวจสอบกล้อง นั่งลง และทำงานต่อจนกว่าฉันจะมาเปลี่ยนกะ แต่ถ้าเขาไม่ได้พูดคำว่าทำได้ดีมาก แต่พูดว่ามากับฉัน ถ้าเขาบอกแบบนั้น คุณจะต้องวิ่งหนีเข้าไปขังตัวอยู่ในออฟฟิศ อย่าหลงกลเสียงที่สงบ และก็น่าฟังของเขา เขาอาจจะเป็นอะไรก็ได้ อย่าปล่อยให้เขาเข้ามาเด็ดขาด รอให้เขาหยุดเคาะประตู คุณจะต้องปิดตาเอาไว้ในชั่วโมงสุดท้ายของกะ อย่ามองไปรอบๆ อย่าลืมตา จนกว่าคุณจะได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง นี่จะเป็นเสียงของฉันที่มาเคาะประตู คุณจะไม่ถูกเรียกมาทำงานเป็นระยะเวลาสองสัปดาห์ เพื่อชดเชยกับสิ่งที่คุณได้เห็น และคุณจะได้รับเงินจำนวนมากสำหรับหน้าที่ของคุณ เมื่อพวกคุณได้ฟังกฎเกณฑ์ที่ผมบอกพวกคุณแล้ว ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจความสงสัยในตอนแรกของผม ว่าทำไมผมถึงได้สับสน และคิดว่านี่เป็นเรื่องตลก แล้วกะของผมก็เริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ผมมาถึงที่นี่ เวลาสองทุ่มครึ่ง เจ้านายของผมก็ได้กลับไปแล้ว และผมก็ตัดสินใจว่าผมจะทำตามกฎที่เขาได้มอบไว้ให้ผม เพื่อทำให้เขาได้รู้สึกภูมิใจที่ได้แกล้งผม ผมไม่ได้ตรวจสอบกล้อง และผมก็ออกไปที่ประตู หลังจากที่ออกมาข้างนอก ผมก็ได้เจอกับลมแรงๆ พัดมากระทบตัวผม และผมก็เห็นชายร่างสูงเดินเข้ามาหา ผมมองไปที่เขา และใบหน้าของเขา มันก็ไม่มีอยู่จริงๆ มันดูสมจริงมาก และทำให้ผมขนลุก ผมเกือบลืมที่จะบอกเขาว่า ราตรีสวัสดิ์ เขามองมาที่ผม ผมคิดว่าเขาเห็นผมแน่ๆ ผมเดินต่อไปที่ประตู ผมตัวสั่นเล็กน้อย เมื่อกำลังตรงไปยังโซน A เมื่อผมมาถึงที่โซน A ผมก็รีบไปค้นหาหลุมศพของเจมส์ อาร์ แฮกนีย์ มันคือหลุมศพที่ผมเห็นมาตลอด เพราะมันใหญ่ที่สุดที่นี่ ผมไม่อยากจะเชื่อว่ามันถูกขุดขึ้นมาจริงๆ ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจที่พวกเขาจะแกล้งผมถึงขนาดนี้ ดังนั้นผมจึงรีบเดินผ่านหลุมศพนั่น นี่มันไม่จริงหรอก ผมคิดในใจ ก่อนที่ผมจะเดินข้ามสะพานไปยังโซน B ผมมองหาต้นโอ๊ก และในที่สุดผมก็พบมัน แล้วผมก็นึกถึงกฎที่เจ้านายได้เตือนผมได้ ผมเห็นหมวกทรงสูงในทันที ผมรีบวิ่งไปหาเขาอย่างทุลักทุเล และถามว่า ฉันชัดเจนใช่ไหม เงียบ ไม่มีคำตอบใดๆออกมา ขณะที่ผมยืนอยู่ที่นั่น เพื่อรอคำตอบที่ยังไม่มาถึง ผมตัดสินใจที่จะละสายตาจากชายคนนั้น และมองไปยังโซน B ที่ผมทำแบบนี้ เพราะว่าแน่นอน พวกเขาห้ามผม เพราะว่าต้องการให้ผมมองมัน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแนะนำว่าไม่ให้ผมมองก็เถอะ ทันทีที่ผมมองไป ผมก็รู้สึกตัวแข็งและเริ่มหวาดกลัวอย่างสุดขีด ผมเห็นตัวของผมเองยืนอยู่ที่ระยะไกล มันดูเหมือนผมมาก และเนื้อตัวของมันเต็มไปด้วยเลือด และเมื่อมันเห็นผมจ้องไปที่มัน มันก็ส่งเสียงกรี๊ดแล้วก็วิ่งเข้ามาหาผม ผมตกใจ ตกใจอย่างมาก ผมหันหลังกลับแล้วก็วิ่ง มันวิ่งตามผมมา มันกำลังจะถึงผมแล้ว และพอมันถึงผม มันก็ได้หายไปอย่างสมบูรณ์ ทันทีที่มันหายไป ผมก็ได้ยินเสียงในหัวของผมดังขึ้นมาว่า ไปต่อได้ ณ จุดๆนี้ ผมมีความคิดนับล้านวิ่งเข้ามาในหัว ผมตระหนักได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผม มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และในตอนนี้ผมรู้สึกว่าจิตใจของผมได้เปลี่ยนไปแล้ว จากในตอนแรก ผมสับสน ในตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นการเอาชีวิตรอด ผมตรวจสอบโซน บี จนถึงเวลาสี่ทุ่ม ผมรู้สึกหวาดระแวง และก็หันหลังกลับมามองบ่อยมาก ผมตรวจสอบโทรศัพท์ของผม และก็เห็นว่าถึงเวลาแล้วที่ผมต้องย้ายไปที่โซน ซี ผมรู้สึกได้ทันทีที่ผมมาที่โซนนี้ นั่นคืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไป และเห็นว่ามันมืดลงเล็กน้อย อากาศมันเย็นลงอย่างมาก ไม่มีทาง ผมบอกกับตัวเอง ขนาดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู มันบอกเวลาว่าตอนนี้ตีสอง ก่อนที่ผมจะคิดได้อีกครั้งหนึ่ง โทรศัพท์ของผมมันก็ดังขึ้น ผมหยุดนิ่งทันที พ่อ คนที่โทรมาคือพ่อของผม ผมมองดูตัวอักษรสามตัวนั่นที่หน้าจอโทรศัพท์ ผมไม่เคยรู้จักพ่อของผมเลย ผมไม่เคยมีเบอร์ของเขาในโทรศัพท์ของผม ในตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน้ำตาคลอเบ้า เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่ผมอ่อนไหวเป็นอย่างมาก ผมปล่อยให้มันดัง ขณะที่ผมกำลังคิดถึงสิ่งที่มันเป็นไปได้บนโลกใบนี้ และในที่สุดเสียงนั่นมันก็หยุดลง ผมถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ผมจำกฎข้อถัดไปเกี่ยวกับเวลากระโดดได้ และผมเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้เวลาตีสองครึ่ง ผมเดินต่อไปด้วยน้ำตาที่ไหลรินอยู่บ้าง ผมเปิดโทรศัพท์เอาไว้ตั้งแต่เวลาตีสองครึ่งถึงตีสี่ครึ่ง สิ่งนี้มันทำให้ผมโล่งใจ เพราะตอนนี้ผมรู้ว่านี่เป็นเรื่องจริง ผมรู้ว่าผมได้ทำตามกฎทั้งหมด ถูกต้องจนถึงตอนนี้ เมื่อผมเริ่มตรวจสอบโซนซี ผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง โดยธรรมชาติแล้ว สิ่งนี้จะทำให้ผมกลัวและก็วิ่งหนี แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ผมสะบัดหัวไปหาผู้หญิงคนนั้น คนที่เลอะไปด้วยเลือด และก็กรีดร้องว่า ลูกของฉัน ฉันหาลูกไม่เจอ ผมเดินไปบอกเธอว่าผมจะช่วยเธอหาลูก หลังจากที่ผมยืนลังเลอยู่นาน ผมบอกให้เธอไปพบกับผมที่ทางเข้าสุสานในอีกสิบนาที เธอพยักหน้าและก็วิ่งออกไป ผมสังเกตเห็นเลือดจำนวนมากที่มันเลอะไปทั่วพื้น ผมค่อยๆหยิบผ้าคีริ้วและก็โยนมันออกไปที่ถังขยะ ผมมองไปรอบๆก่อนที่จะวิ่งกลับไปที่สำนักงาน ตลอดการวิ่งผมไม่เห็นใครและไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ซึ่งมันแปลกมาก เพราะมันขัดกับสิ่งที่เจ้านายของผมได้บอกอย่างสิ้นเชิง ผมภาวนาตลอดทางว่าให้ผมถึงออฟฟิศอย่างรวดเร็ว และในที่สุดผมก็มาถึงออฟฟิศ ผมเห็นชายคนนั้นอีกรอบหนึ่ง ชายที่ไร้หน้า แต่คราวนี้มันต่างออกไป เพราะว่าผมมองดูเขาด้วยความหวาดกลัว เขาหันกลับมาอย่างช้าๆ แล้วก็พูดว่า มากับฉัน ผมไม่เสียเวลาแม้แต่จะคิด ร่างกายของผมวิ่งผ่านเขาเข้าไปในห้องทำงาน แล้วก็ปิดประตู <sighs> กูทำอะไรผิด ผมตะโกนออกมา พร้อมกับเสียงที่มันเคาะประตูโดยที่ไม่หยุด ผมดึงเสื้อแจ็คเก็ตมาคลุมหัว ตัวผมสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวตลอดทั้งชั่วโมง มันพยายามเรียกชื่อผมด้วยเสียงที่ผมคุ้นเคยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมได้แต่นั่งหลับตาด้วยความหวาดกลัวตลอดทั้งชั่วโมง จนกระทั่งผมได้ยินเสียงเคาะประตูสามครั้ง ผมรีบเปิดประตูออก และผมก็เห็นเจ้านายของผมยืนอยู่ตรงนั้น ผมไม่รอช้า ตะโกนใส่เขาว่า คุณเพิ่งพาผมมาเจออะไรวะ ผมรู้สึกโมโหอย่างมาก ถึงแม้ผมจะโล่งใจเมื่อเห็นเขา ในตอนนี้เขาดูมีชีวิตชีวามากกว่าตอนที่ผมเจอเขาครั้งแรกอย่างมาก เขามองมาที่ผมและก็ยิ้ม กลับบ้านซะเถอะลูก กลับไปนอนซะ ผมตะโกนสวนกลับไปทันทีว่า ไม่ ผมต้องการคำตอบ คุณจะบอกให้ผมกลับไปหลังจากที่ผมเจอมาแบบนี้ไม่ได้ เขามองมาที่ผมและก็พูดว่า คุณคนดูแลสุสานของฉัน ฉันขอขอบคุณสำหรับสิ่งนี้ เขายื่นมือออกมาเพื่อมาจับมือกับผม ฉันชื่อเจมส์ แลนดัล แฮกนีย์ และฉันตายมาแล้วสองร้อยปี ทุกๆวันฮาโลวีน ฉันจะถูกขุดขึ้นจากหลุม และก็จะออกจากสุสาน และเติมพลังเพื่อไม่ให้ร่างกายของฉันต้องพังพินาศ คุณช่วยปกปิดฉันเมื่อคืนนี้ และฉันขอขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น ผมใช้เวลาไม่นานในการนึกชื่อของเขา ชื่อของเขามันเหมือนบนหลุมศพที่ถูกขุดขึ้นมา ผมหันกลับมามองเขาอย่างช้าๆ อาปากค้าง พูดไม่ออก ผมค่อยๆเดินออกไปจากประตูนั่น เก็บข้าวของในบ้านของผม และผมก็ไม่เคยกลับมาที่เมืองนี้อีกเลยหากคุณชอบคลิปนี้ อย่าเก็บไว้ฟังคนเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์